ที่นี่จะเป็นวัยรุ่น กุนขแมร์นะครับ เป็นประเทศกัมพูชาครับ นี่ก็จะเป็นรถไถ รถอีแตนที่เขาไว้ขนมันสำปะหลังครับ ไม่ต้องโกยครับไม่ต้องขุดไม่ต้องโกยลงครับใช้ ไอ้รถตัก ยกเทเลยครับ รถตักประเทศกัมพูชาเขาเรียกว่าซาเซอร์ซาเซอร์ครับซาเซอร์ ส่วนไอ้รถอีแตนเนี่ยเขาเรียกไอ้กระยนนะครับกระยน ส่วนพนักงานขับนะครับพนักงานขับเขาเรียกตะกงตะกง ตะกงลานนะ กงลานนะกระยน มี มนุษย์คนกระเมงครับ เด็กน้อยครับเด็กๆครับคนกระเมงคนกระเมง บรรยากาศของประเทศกัมพูชาครับ